สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ปิวอยู่สวนผักเลยค่ะทุกคนอยู่ greenhouse ค่ะ จะมารดน้ำผักนะคะทุกคนใส่กระถางน้ำนี่ปิวคิดว่าจะมาย้ายต้นกล้านี่ค่ะ เป็นต้นใบแมงลักกับใบโหระพา นี่ผักอีตูตีนี่จ้าปิวว่าคิดว่าจะย้ายไปอยู่ฝั่งหนึ่งให้อยู่กระถางคือลงดินหรือจังใดเนี่ยค่ะเต็มเลยต้นกล้านี่ค่ะ นี่ก่อนอื่นมารดน้ำผักกันค่ะทุกคน ผักเหลือมใหญ่แล้วเห็นว่าค่ะต้นสลัดปิว อันนี้เป็นต้นหอม ต้นหอมก็ใหญ่แล้วกับต้นผักชีจีนเดี๋ยวปิวถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆค่ะวันนั้น ต้นพริก radish เดี๋ยวปิวถ่ายให้เบิ่งไกลๆค่ะทุกคน รดน้ำผักอยู่ จะย้ายต้นกล้า จ้าเนี่ย ต้นผักบุ้ง จ้ากับอีกกระถางนึงอันนี้เป็น ต้นผักชีค่ะผักชีลาว สะระแหน่ โหระพานี่กะเพราค่ะทุกคนอันต้นกล้ามันนี่ปิวซื้อค่ะ เดี๋ยวจะย้ายมาลงกระถางเนี่ยนี่ เป็นผักอีตู ต้นสะระแหน่ปิวค่ะนี้ก็เพิ่งปงเพิ่งเริ่มปงออกมาแล้วคนละเห็นไหมคะ จ้านี่เป็นผักผักคะน้าค่ะทุกคน ผักคะน้ากับผักกาดกระจอนเนี่ย ผักกาดกระจอนเริ่มใหญ่เก็บกินได้แล้วค่ะทุกคน นี่ ประมาณนี้ปีใหญ่ไปมาเมื่อวานติ ต้นผักคะน้าเนี่ย นี่จ้าทุกคนต้นกล้าต้นกล้าใบแมงลัก ใบแมงลักกับใบโหระพาค่ะทุกคน นี่ผักอีตูตัวนี้ ปีว่าจะย้าย ย้ายลงกระถาง ย้ายลงอันที่ใหญ่กว่านี้ค่ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ยังมันขึ้นอยู่อันนี้ต้นกะเพรามั้งเนี่ย นี่เบิ่งผักบุ้งต้นผักบุ้งปิวค่ะทุกคน ต้นผักบุ้งเห็นบ่ เห็นมือปิวว่าเนี่ยเริ่มใหญ่แล้วค่ะ นี่ ประมาณนี้ ต้นหัวโคลบียังมันจับหัว อันนี้ใบผักอีตูใบแมงลักคือกันนี่ต้นกา ประมาณนี้ค่ะทุกคนเห็นเบิ่ง เห็นเบิ่งต้นผักชีจีน อยู่เก็บไปแล้วสองรอบ เดี๋ยวมาเก็บอีก เดี๋ยวเก็บไปกินอีกค่ะทุกคนต้นผักชีจีน เห็นเบิ่งต้นหอมบ่ล่ะใหญ่ไว้บ่ ต้นหอมค่ะทุกคนเท่าล่ะ ต้นหอมก็ต้นผักสลัด เพิ่นละโอ้ยได้เก็บกินแล้ว ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นผักบุ้งมาเนี่ย ต้นผักบุ้งอยู่ในกระถางมาเนี่ย เพิ่นล่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน เออ เมล็ดหลุดออกแล้วนี่ตัวประมาณนี้ อืมอีกกระถางหนึ่ง นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ให้เบิ่งต้นบักพริกค่ะทุกคน ต้นบักพริกน้อยกำลังจับหมากน้อยนี่ค่ะทุกคนเป็นไร กำลังจับเป็นหมากน้อยนี่ ต้นบักพริกนี่สองต้น กับบักเคี้ยมะเขือเทศ มะเขือเทศมะเขือเคี้ยนี่ มะเขือเคี้ยนี่มีสามต้น มีสามต้นให้เบิ่งต้นอันนี้ค่ะทุกคน นี่ต้นแตงกวา แตงกวาอังกฤษเนี่ย แตงกวาไอ้ต้นไอ้หมากใหญ่ๆยาวๆเนี่ย ต้นแตงกวาค่ะทุกคน นี่ต้นผักชีลาวค่ะทุกคน ต้นผักชีลาวเพิ่งขึ้น เพิ่งขึ้นมา นี่ต้นสะระแหน่ค่ะทุกคน เห็นบ่ปุ้งออกมาปุ้งหยอดออกมา นำดิน อันนี้จะเป็น โหระพาค่ะทุกคนที่ว่าโหระพา อันนี้ใบกะเพรา ใบกะเพราค่ะทุกคน เดี๋ยวปิวจะเอาลงดินนำ ผักอีตูดิแมงลักนี่แหละที่วางบ่หัน อันนี้จะเป็นต้นคะน้านะคะทุกคน ต้นผักคะน้าค่ะ ต้นผักคะน้ากับต้นผักกาดกระจอน ต้นผักกาดกระจอน เก็บกินได้แล้วเนี่ย อันนี้ต้นแตงกวาดิแมง แมงหรือมดเจาะกัดกินใบปะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวปิวว่าจะลงดินมื้อนี้เป็นต้นหัวหอมใหญ่ ต้นหัวหอมใหญ่นี่ จะไปปลูกลงดินมื้อนี้ค่ะ นี่ก็ปิวว่าจะเอาไปลงดินมื้อนี้ ต้นข้าวโพดค่ะทุกคน ต้นข้าวโพดหมู่ฝักอ่อนที่สำหรับไว้ถ้าผัดนี่นะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวมาเช็คต้นมะพริก ต้นมะพริกนี่เริ่มจับหมาก จับน้อยๆแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย นี่ต้นมะพริกปิวเดี๋ยวมาเช็คอันนี้ มาเช็คต้น radish เช็คต้น radish ค่ะทุกคน เห็นไหม เห็นไหมหัวลองลองถอนขึ้นมาเบิ่งจะอันดูมันหัวประมาณส่ำใดนี่ล่ะลองเช็คเบิ่งค่ะหัวประมาณส่ำใด ถอนเบิ่งนะโอ้โห หัวน้อยๆเยอะ หัวน้อยๆบ่ทันพอกินเลยเนาะ ต้องรอใหญ่กว่านี้แม่นบ่ค่ะทุกคน นี่ประมาณนี้ นี่ค่ะ <laughs> เช็คเบิ่ง ยังบ่ทันใหญ่พอจะกิน นี่จ้ะทุกคนเปียเบิ่งข้างนอก เพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวานนี้นะ ดอกฟันสิงโตยังขึ้นมาอีกอยู่พุ่นล่ะ ฝนตกว่างช่วงเช้าค่ะ ตกไปปล่อยๆนิดนึง บ่ตกหนัก นี่บรรยากาศประมาณนี้ค่ะทุกคนข้างนอก ทุกคนนี่จ้านี่เป็นต้นกล้า ต้นกล้าข้าวโพดอ่อนนะจ้าทุกคน ใบสำหรับผัดนะเนี่ย ต้นข้าวโพดอ่อน นี่แค่นี้พี่ว่าจะมาปลูก พี่ว่าจะมาปลูกอยู่นี่ค่ะทุกคน ลง นี่ค่ะทุกคน ได้จักต้นวะมีประมาณจักต้นวะ นี่ค่ะทุกคน นี่จักต้นถึงสิบถึงยี่สิบต้นบ่ จ้าเดี๋ยวปิวมารดน้ำวันนี้ ได้ประมาณสิบสองต้นค่ะทุกคนข้าวโพดอ่อนต้นข้าวโพดอ่อนสิบสองต้นนึงเนี่ย ทุกคนอันนี้เป็นต้นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ทุกคนเวลา ต้นหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวมาชิมมึงจากอันหรือปิวยังยังมันเด็ดกินเยอะ ตอนนี้มันขึ้นสูงแล้ว หาต้นกำลังกินได้ ต้นนี้ค่ะทุกคน ต้นนี้พอดีปุ๊บนี่นี่ค่ะ ได้จักหัววะ อันนึง ต้นนี้อ่อนๆเลยเนี่ย นี่ใหญ่แล้วนี่น้อยอยู่ต้นน้อยอยู่ ต้นนี้ได้ปะ ต้นนี้น้อยๆได้เยอะได้เยอะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน หน่อไม้ฝรั่งเก็บไปเราสองสามหลอดต่อสามีไปเก็บไป นี่นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่จะให้ชมต้นสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน ต้นสตรอเบอรี่กำลังจับดอกค่ะ นี่ประมาณนี้ กำลังจับดอก เป็นหมากน้อย